กันเด้
ผู้วัดพระธาตุหนองมัด
อ อืม
วัดพระธาตุหนองหมัด
บอกว่าแน่วัดพระธาตุหนองมัด
อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีจ้า
จ้าเดี๋ยวสิเขียนใจอยู่
งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ด
วัดพระธาตุน้องมัดบ้านนี่หยังก็พอบ้าน
บ้านท่าสัง
บ้านท่าสังเด้อจ้าเด้อนี่เด้อปูเวศใหญ่เด้อค่ะ
ตำบลหนองว่า เออตำบลหนองว่า
ภูเขาลูกหลานแห้งมามวนคักก็นี่ เอาเพลงสะบัดสะบัด
อ๋อพินแคนพินแคนพินแคนขอพินแคนนะ
เพลง อ่า
เออเอาเอา เจ้าขึ้นวัดทะลงอ่ะนะ
ปูปูปูลูกซี่ถามนะ ลูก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 ซี่ว่าสิไปเที่ยวนี่ได้ไปบ่
เขียนผิดได้นี่ คนนี้พิมพ์เขียนในพระธาตุน้องมัดเนาะ
เนี่ย เห็นว่าลูกซี่ตื่นโอ้ย หัวคัก
หัวขวน
หัวสิ
อยากไป
หัวขวนคุณแม่เฮ็ดหยังปู
ก็บ่ได้ไปโดนดอกเดี๋ยวก็มาหาปู่เจ้า
ให้ค่ารถได้เด้อ คันคันว่าให้ค่ารถบ่ได้มาง่ายดิ
โอ้ มาคือเก่าแล้ววะคิดฮอดปู่ก็มาคือเก่าล่ะ
สาธุจ้า
เอามาจังไหนบ่มีค่ารถเนาะ
กาสิมาได้จังได๋ลูกซี่บ่มีค่ารถเนาะลูกซี่ก็เลย
ก็ลูกซี่บ้านได้ไปเนาะ
ยังว่าขอค่ารถน้ำปูอยู่ไหนละพอได้ไป
อยากไปเที่ยวเลยดิ
ลูกพี่ก็ได้
อยากไปเที่ยวอยู่เหรอปูเมื่อใดนอนเฝ้าแต่ผมมันบักอัน
โอ
มักอันค้อยอยู่นี่ ได้ไปว่าลูกซี่ได้ไป
นอนเฝ้าอยู่นี่ อยากไป
คันว่าลูกซี่ไปก็ให้โชคลูกซี่ตัวอันลูกซี่มีโชคมีลาภสิได้ลูกซี่ไฟฝันอยากสร้างประตูโขงทางทิศเหนือ คันปูให้โชคลูกซี่ลูกซี่ก็สิได้อยู่เฝ้าวัดเฝ้าว่าดูแลพระพุทธศาสนาต่อไป คันอยู่ที่มันนอนเฝ้าแต่อัน
เอา
ต้นไม้ใบไม้แห้งอยู่นี่ก็บ่ได้หยังไม่ออกพอออก
ก็สบายดีว่าแม่นบ่
สบายดีอยู่พอออกไม่ออกสิไล่หนีอะเนาะบ่เฮ็ดบ่สร้าง
เรื่องของเนาะ
เออบ่เฮ็ดบ่สร้างเนาะหาเว้าเนาะ
หยัง เออสิมานอนกินข้าวสุกปลาตายแต่เขาเจ้าสิไล่หนีแล้ว
ศูนย์หก
เจ้าก็บ่นึ่งให้กินแล้วเขา
บ่แม่นบักอันอันห้องห้องห้อง เดี๋ยวนอนเฝ้ากันเสียปู
อืม
ให้จอยลูกซี่แหน่ให้ลูกซี่
สาม
นั่นแหน่
ได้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 
ภูเวศภูเวศพระธาตุน้องมัด
ก็สิได้ออกไปเที่ยวให้ปู่ให้ไปอยู่แต่ว่า
โชค
อย่าไปโดนอาทิตย์เดียวพ่อ
เว้ยถ้าได้ออกวัดว่าทีเดียว
อาทิตย์เดียวก็กลับมาเด้อ
เดี๋ยววันที่สองเดี๋ยวให้เลขออก
โชคเดี๋ยวมันโชค
บ่มีคนเฝ้าเด้อยู่วัด
มีโชคบ่ลูกลูกซี่สิมีโชคบ่
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สอง
ภายในปีนี้สิมีโชคใหญ่เสียบ่
เดี๋ยวก็มีคนเอามาให้อยู่ดอก
เอาบ่ได้น้ำปูเวทบ่เดี๋ยวนี้
เที่ยวน้ำปูเวทก็สิบ่ได้ติลูกซี่สิอาศัยบุญบารมีปูเวทพอได้เฮ็ดได้สร้างให้
เอ้า สิซื้ออยู่บ่
บ่ถือก็ให้ญาติโยมให้พี่ให้น้องเขาเจ้าซื้อเขาเจ้านั่นเขาเจ้าก็สิได้มามีบริวารลูกหลานมาหลายๆตัวปู
เออ เออนั่นล่ะนั่นล่ะก็สิได้นำญาติโยมมาละ
นะก็เอาเอาโชคน้ำปูเนี่ยบ่
อืม
ปูบ่ให้ลูกพี่เจ้าใส่ให้เขาเจ้ายังบ่เจ้ามา
อันเขียนให้เป็นโตคงย่องปานนั้นยังสิว่าให้เอาน้ำยาน้ำย่อมอยู่มันก็อุกกะอังแล้วเนาะหาเว้า
เออ
เอ้าก็ญาติโยมก็ซื้อแหม
เนาะ
อืม
เออก็สั่นบ่เถียงดอกเจ้าปู่บ่เถียงดอกเจ้าค่ะบ่เถียงเจ้าค่ะบ่เถียง
ก็ให้ญาติโยมซื้อ บ่ให้ซี่ซื้อ
เจ้าค่ะ
ไปอยู่นี่ไปอาอาทิตย์เดียว
ซาโพด
บ่แม่นบ่แม่นพินแค่นี้เนาะ
โอ้ อาทิตย์เดียวบอกท่านออกวัดนี้ถ้ามีเราที่สามสิบเอ็ด
เออเอาพินแคน ยาวๆไหม
จังไสก็ได้ว่าแต่